ฉันยังมีประโยชน์อยู่ไหม ในชีวิตที่เหลือของเธอ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สตูดิโอโลจีอ่าพูดถูก ก็วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี ไม่แน่ใจว่าจะชื่อ อะไรนะ ฉันยังมีประโยชน์อยู่ไหม ใช่ไหม ใช่ครับ ฉันยังมีประโยชน์อยู่ไหม ก็คือซีนของวงวันนี้จะเป็นซีนที่ถ่าย lip sync กันทั้งวง จะเป็นช่วงช่วงหนึ่งที่อยู่ใน เอ็ม วี เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะตัดช่วงไหนมาบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกัน แล้วก็จะพามาดูภาพเบื้องหลังว่าเราถ่ายท่อนไหนกันบ้าง และท่อนไหนได้ on ก็จะได้เห็นกันอะไรครับผม ก็น่าจะเริ่มมากันแล้วตอนนี้เช้าตู่เลย
อยู่ไหม หากไม่มีฉันสักคน ฉันยังมีประโยชน์อยู่ไหม ในชีวิตที่เหลือของเธอฉันยังจำเป็นอยู่ไหม หากไม่มีฉันในวันนี้ ฉันยัง
จบด้วยจริงๆถ้าหมุนกระจกแม่งจะจะจะว้าว
เออแล้วหนูมองเข้ามาหนูตาเหล่ปะหนูอ่ะชอบหันไปแล้วหนูเห็นตัวเอง
เห็นตัวเองใช่ไหม
แล้วก็แบบเห็นตัวเองปุ๊บ
ใช่มันเห็น
ต้องมองกล้องดีกว่าแล้วก็มองกล้องแล้วตามันไม่เข้ากันอ่ะ
ยังมีประโยชน์อยู่ไหม ในชีวิตที่เหลือของเธอฉันยังจำเป็นอยู่ไหม หากไม่มีฉันในวันนี้ฉันยัง
อันนี้ก็ดี ไก่ก็ก็ดี
อันนี้คือไก่
อันนี้คือไก่อ๋อถ้าไก่ก็จะเห็นหัวเยอะกว่า
เป็นไงบ้างครับ
สิบเลยเสร็จคนแรก เริ่มคนแรกมันก็ต้องเสร็จคนแรก เสร็จแล้ว สวยงาม ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ทุกคนจะได้เห็นออยใส่ส้นสูง
เฮ้ยห้องห้องแต่งตัวไปทางทางนี้หรือเปล่า
ว้าว
ห้องแต่งตัวไปไปทางนี้หรือเปล่า
ทันโทษเป็นไรเป็น
แม่งไม่รู้
อันนี้อันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
แต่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 รับเครื่องดื่มอะไรครับ
คนนี้ล่ะคะ คนนี้รับบทเป็นอะไรคะ
พระเอกเรื่อง Squid Game ภาคสองครับ ตอนยังไม่เข้าไปอยู่ในเกม
ฉันยังมีประโยชน์อยู่ไหม ในชีวิตที่เหลือของเธอฉันยังจำเป็นอยู่ไหมหากไม่มีฉันในวันนี้
ถ่ายฝั่งนี้สวยนะเพราะว่าปุ่มมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมถ้าถ่ายอีกฝั่งนึงมันไม่เห็นปุ่ม เราไปเตรียม
หล่อไหมคะ หล่อไหม สุดยอดเนาะ
แต่จริงๆมันจะต้องมีคอด้วย
เพื่อนหนูหล่อมาก
มันต้องเปลือย
รู้สึกไม่ได้เป่าเพลงเนี้ย
เมื่อกี้ถ่ายเป็นไงบ้างครับ
หล่อ
แต่มากงานผิวสุด
อะไรหล่อครับ
แซก แซกหล่อต่อไปก็เดี๋ยวถ่าย lip sync ทั้งวงแล้ว ถ่ายแปดคนเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ เลนวายจะพอไหม
สมัยรับการสมัยรับการรูปพรีเวดดิ้งนะทางเข้างานไปถ่ายทางเข้างานนะ
ขากเสลดเหรอ
หวาน
ยกหัวยกหัวสูงเลยผมมีมายากลอันนึง
พี่สุนแต่งตัวนี้น่ารักนะ
ผมทำให้เออสวยได้
ชอบแบบแต่งอย่างนั้นเหมือนอะไรแต่งอย่างนี้
พี่สุนเล่นเล่นบนรถ
บ้าเหมือนมากเลย
ชาลีแคปลิน
ยิวยิวก็จะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ที่ถวยจออะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลักการของเขาคือโกนหัวนะ จริงโกนหัวแล้วก็ใส่
แต่เราเราไม่ได้กะจะคอสเหมือนขนาดนั้น
เหมือนจะช่วยนะ
ดึงดึงดึง
วงหน้าเซตได้เลยค่ะ
เย้
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
หมายยังหมายไป
เขาลองบอกเขานะว่าเป็นวงแจ๊ส
จะจะได้เลยนะ
พี่สุนทรพี่ครับพี่สุนทรรบกวนลองแถบซ้ายหน่อยพี่ เรื่อยๆเลยพี่เรื่อยๆเลย หน้าหน้ากระเดื่องเลยพี่ ไปตรงนั้นพี่สุนทร
นี้ได้ ถามตรงไหนให้ให้ฝั่งนี้ให้ตรงนี้ได้ด้วยนิดนึงพี่เจ
ต้นครับพี่ต้นแบบขวานิดนึงครับพี่ ครับ
ในชีวิตที่เหลือของเธ ฉันยังจำเป็นอยู่ไหม หากไม่มีฉันสักคนฉันยังมีประโยชน์อยู่ไหม ในชีวิตที่เหลือของเธอฉันยังจำเป็นอยู่ไหม หากไม่มีฉันในวันนี้ฉันยังมีความหมายบ้างไหมช่วยบอกที เศษความทรงจำที่เธอมีอยากรู้วันนี้ฉันยังจำเป็นอยู่ไหม
อ่ะโอเคครับ and cut
เอสเลครับ
ตั้งแต่
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จหมดแล้วนะครับ
จากเอ่อเบรกกี่โมงนะ เที่ยงครึ่งนะคะ
กำหนดการคือต้องเสร็จเที่ยงครึ่ง
บ่ายสอง
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลา
ห้าโมงห้านาที
ห้าโมง
เวลาขำ
เวลาขำๆนะคะก็ฝากทุกคนติดตามเพลงนี้ด้วยนะคะ ฉันยังมีประโยชน์อยู่ไหม ในชีวิตที่เหลือของเธอฉันยังจำเป็นอยู่ไหม หากไม่มีฉันในวันนี้ ฉันยังมีความหมายบ้างไหม
แต่ความทรง
ฝากทุกคนเข้าไปฟังเพลงนี้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะคะ แล้วก็ดู MV เพลงนี้เยอะๆๆๆเลยนะคะ อย่าให้แพ้เพลง Loop นะคะทุกคน พวกเราตั้งใจกับเพลงนี้มากๆ อย่างเช่นเคยนะคะ แล้วก็หวังว่าเพลงนี้จะได้เข้าไปกระแทกใจทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบ น่าจะเป็นเพลงที่ ย่อยง่ายที่สุด เนาะ
อืมใช่
ทั้งหมดที่เราเคยทำมานะคะ หลังจากนี้จะไม่ย่อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวพาไปหาทีละคนค่ะ กล้องไปเลยค่ะ
บอกฉันให้รู้ ฉันต้องอยู่ตรงไหน ฉันยังมีประโยชน์อยู่
อุ้ย
เธอฉันยังจำเป็น อยู่ไหม หากไม่มีฉันสักคน ฉันยังมีประโยชน์อยู่ไหม ในชีวิตที่เหลือของเธอฉันยังจำเป็นอยู่ไหม หากไม่มี